ขายไปลงอะไร ขายทำไมพวก เรายังขี้เกียจอยู่
อันนู้นถ่ายหรือยัง
เอาแล้ว
เออ เดี๋ยวลื้อละ มีเดี๋ยวไปเอาโน่นโน่นโน่นบันไดเดี๋ยวไปเอามา เขาเอามีอยู่เดี๋ยวไปเอามาให้นะ
อย่างไรบ้างครับ
สถานที่ พักรถหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็ให้ย้ายร้านลงไป ตรงช่วงใดช่วงหนึ่ง
อืม
ที่ว่าเราจะต้อง มีจุดประสงค์ที่ว่าทำสถานที่ท่องเที่ยวให้เรามี ความมุ่งมั่นว่า เราจะได้ขายของขายรายได้งี้ไง
อ๋อแล้วก็สั่งให้รื้อนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ในภายกี่วัน
ก็ให้ภายใน ที่เดิมทีแรกก็ให้6 เดือนขอเขาไว้ได้6 เดือน
อืม
แล้วมาระยะหลังนี่เขาบอกว่าเขาให้รื้อถอนอยู่ในระยะแค่15 วัน
อืม
ภายใน15 วันต้องให้รื้อถอนให้หมด
อืม รื้อถอนแล้วไปอยู่ที่ไหนกันฮะ
ก็ต่างคนต่างอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลงตรงไหน
อืม
แล้วแต่คนที่ว่าเขามีจุดประสงค์ที่ว่าไปลงอ่ะ
มีผลกระทบอย่างไรบ้างฮะฟัง
ก็มันก็มีผลกระทบเยอะนะ
อืม
เพราะว่าเราก็ขาดรายได้อะไรพวกเนี้ย
อืม ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
อืมแล้วร้านที่ว่าเขารื้อๆเขาไปอยู่ที่ไหนกันหมดฮะ
ก็ เขามีที่มีทางอยู่ตรงไหนเขาก็ไปหาไปลื้อไปอยู่ไปอะไรทุกอย่าง
อืม
แล้วแต่ที่ว่าเขาจะไปกันได้อ่ะ
อืมแล้วลุงมาค้าขายตรงนี้นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
13 14 ปีแล้วนะ
14 ปีนะค้าขายตรงนี้นะ
ครับ
อืม แล้วช่วงนี้ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีเลย
อืม
อะไรก็ทำไม่ได้
อืม